คอลัมน์วิสามัญบันเทิงโดยสันต์สะตอแมน ขโมยขึ้นบ้านให้ทำอย่างไร สูญเงินหลวงเสียเวลาประชาราษฎร์ ก็กรณีของคุณชาญพวงเพ็ชร์ที่เพิ่งผ่านการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีนั่นไงล่ะ ต่อให้เป็นผู้ชนะล้มบิ๊กแจ๊สเจ้าของคำคมมีวันนี้เพราะพี่ให้ก็จริง แต่ดูท่าจะไม่ได้เข้าไปนั่งปฏิบัติหน้าที่เสียแล้ว เมื่อคุณปกรณ์ นิลประพันธ์เลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาออกมาเผย นายชาญมีคดีติดค้างที่ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบ ประทับรับฟ้องคดีการทุจริตจัดซื้อถุงยังชีพช่วยน้ำท่วม เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่แล้ว หากนายชาญเข้าปฏิบัติหน้าที่นายกอบจ.เมื่อไหร่ ก็ต้องยุติการปฏิบัติหน้าที่เมื่อนั้น อย่างนี้ก็ยุ่งตายหาอีกแล้วครับท่าน ยุ่งทั้งกับการใช้เงินจัดตั้งการเลือกตั้งใหม่ ยุ่งทั้งกับชาวปทุมธานีที่ต้องเสียเวลาไปใช้สิทธิ์ ยุ่งกันทั้งกับหน่วยงานเจ้าหน้าที่ดูแลจัดการเลือกตั้ง นี่ ถามจริง มันไม่เห็นความบกพร่องความผิดของใคร หน่วยงานไหนเลยใช่ไหม คุณชาญไม่ได้รู้เลยหรือว่าตัวเองมีคดีติดค้างคาศาลอยู่ หรือว่าอ่านกฎหมายไม่รู้ ดูกฎหมายไม่เป็น ก็แค่ความสงสัยของสังคมน่ะ อ้อ แต่กรณีนี้ไม่มีใครสงสัย เพราะเข้าใจว่าต่างฝ่ายต่างมีเหตุผลตัวเอง ผู้ประกอบการก็มีเหตุผลอ้างราคาแพงไป ด้านนักแต่งศิลปินก็บอกไม่แพง แค่หลักพันหลักหมื่นเท่านั้นเอง แต่ที่เจ้าของร้านอาหารแห่งหนึ่งโอดควรหลังถูกฟ้องลิขสิทธิ์เพลง และต่อมาคุณฉัตรชัยดุริยประณีต หรือนกวงเฉลียง เจ้าของสิทธิ์ได้โพสต์อธิบายความในใจ ทำไมเจ้าของทรัพย์สินทางปัญญาจึงต้องฟ้องร้อง เมื่อมีการละเมิดลิขสิทธิ์ มันก็เหมือนโดนขโมยขึ้นบ้าน ถ้ารู้ตัวขโมยก็ต้องแจ้งความให้ตำรวจไปจับ เรื่องลิขสิทธิ์เพลง มีคนเข้าตามตรอกออกตามประตู ขออนุญาตใช้ถูกต้องตามกฎหมายอยู่ตลอดเวลา ถ้าปล่อยให้โจรขโมยใช้ฟรีๆ ก็คือไม่ยุติธรรมกับคนที่เคารพกติกาด้วย บางคนละเมิดลิขสิทธิ์เตลิดเปิดเปิง เกินกว่าคำว่าร้องเล่นในร้านอาหารไปไกลโข คนทำผิดสมัยนี้เขาต่อสู้ดิ้นรน ไม่ยอมรับความผิดกันง่ายๆ มีให้เห็นทุกวงการในสังคมไทย ทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายบ้านเมือง ถ้ามีใครเอออห่อหมกกับอีกฝ่ายถึงขั้นมาด่าผม ถ้าเข้าข่ายหมิ่นประมาท ผมจะฟ้องร้องทันทีไม่รับกระเช้า แล้วก็ไม่ต้องแชร์อะไรมาให้ผมดู ผมขี้เกียจอารมณ์เสียตามนั้น พูดตามตรง ไม่ได้เชียร์หรือยุให้เจ้าของสิทธิ์ฟ้อง แต่ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งกับคำว่าทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายบ้านเมือง คือหากทุกฝ่ายเคารพกฎหมายรู้สิทธิ์ตัวเองสิทธิ์ผู้อื่น เรื่องขี้หมูราขี้หมาแห้งอย่างปัญหาเรื่องทรัพย์สินทางปัญญาก็จะไม่เกิด อยากได้เพลงลิขสิทธิ์เขาไปใช้เพื่อประโยชน์ทางธุรกิจตัวเอง ก็ไปคุยไปตกลงซื้อขายกันให้ถูกต้องในราคาที่พอใจก็เท่านั้น นักแต่งศิลปินท่านใดงี่เง่า หมายถึงเรียกร้องค่าสิทธิ์แพงเกินเหตุไป ก็อย่าไปซื้อซะก็สิ้นเรื่อง ไม่ได้ร้องเพลงเล่นเพลงของนักแต่งท่านนั้น ร้านก็ไม่น่าถึงกับเจ๊ง ลูกค้าไม่เข้าไปดื่มไปกินหรอก แต่ถ้าอยากได้ไม่ร้องไม่เล่นไม่ได้ร้านเจ๊งแน่ ก็ต้องยอมจ่าย ไม่ว่าจะแพงแค่ไหนก็ตาม ไม่ใช่แอบเอาลิขสิทธิ์เข้ามาใช้แล้วอ้างโน่นอ้างนี่ อย่างนั้นก็ดูจะไม่งาม มันไม่ยุติธรรมกับเจ้าของสิทธิ์ ซึ่งเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องต่อการละเมิด แพงถูกบ่นไม่ได้ อย่างที่คุณฉัตรชัยเปรียบเปรย มันก็เหมือนโดนขโมยขึ้นบ้าน ถ้ารู้ตัวขโมย ก็ต้องไปแจ้งความให้ตำรวจไปจับ ไม่อยากได้ชื่อเป็นหัวขโมย ก็ต้องเข้าตามตรอกออกตามประตูสิครับ จบ คอลัมน์ วิสามัญบันเทิงโดยสันต์สตอแมน